กระแสแรงอย่างต่อเนื่องนะคะ
ฮะ
ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติตระเวนเลยค่ะขับรถจักรยานยนต์จ้างรถสองแถวนะคะไล่จับ
เออ
Pokemon ทั่วเมืองพัทยาเลย
เอาสิ
ส่วนทางด้านผู้ประกอบการชายหาดพัทยาก็บอกว่าตอนนี้
เหรอ
อุ้ยขายดี
จริงป่ะ
กระแส Pokemon ทำลูกลูกค้าเพิ่มนะคะ
มาแรง
สามสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
เลยทีเดียว
ฮะ
ผู้สื่อข่าวค่ะรายงานว่าที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชนะคะแล้วก็สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี พบว่ามีแฟนพันธุ์แท้เกม Pokemon เลยนะคะ
เนี่ยคนเล่นจะลักษณะแบบเนี้ยแบบเหมือนน้องเขาเนี่ยยกชูมือถือขึ้นมาแล้วส่องส่องถนนเนี่ยเออ
เออ เนี่ยอ่าบอกว่าตอนนี้ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ต่างชาติเลยนะคะ เดินทางมาเล่นเกมกันอย่างหนาตาเลยทำให้ดูคึกคัก
อ่า อ่า คือเดินกับแฟนนี่ไม่ได้ดูแฟนเลยนะจับ Pokemon อย่าง
Pokemon ค่ะ เนื่องจากบริเวณดังกล่าวนะคะ มีไอเทมแล้วก็เหล่าตัว Pokemon เนี่ยอยู่เป็นจำนวนมาก แล้วก็นอกจากนี้ยังสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการนะคะกิจการร้านค้าแล้วก็ละแวกใกล้เคียงอีกด้วย
เออศูนย์การค้าเขาล่อมาหรือเปล่า
อืม ค่ะ ทั้งนี้มีบางรายค่ะที่ใช้วิธีการขับขี่รถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ไปตามท้องถนนนะคะ
นั่นไง นั่นไงอันตรายเนี่ย
อ่าเพื่อไล่จับ Pokemon ตัวที่หายาก บางรายเนี่ยถึงกับว่าจ้างรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะแล้วก็รถสหกรณ์แท็กซี่
เออ
เพื่อตระเวนเล่นเกมกันเลยทีเดียว แต่ว่าบางรายเนี่ยก็เลือกที่จะใช้บริการสหกรณ์รถสองแถว
อืม อ่า
เนื่องจากว่าราคาเนี่ยย่อมเยาวกว่าสร้างความแปลกตานะคะให้แก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีกลุ่มเด็กนักเรียนค่ะ แล้วก็มาจับกลุ่มนะคะเล่นกันจนดึกดื่นเลย โดยที่ไม่มีผู้ปกครองเนี่ยดูแลอย่างใกล้ชิด ก็สร้างความเป็นห่วงให้แก่ผู้พบเห็นด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะผู้สื่อข่าวยังได้รับรายงานอีกด้วยว่าผู้ที่พบเห็นในกลุ่มเด็กนักเรียนอายุประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ปี รวมตัวการเล่นเกมกันจนมืดค่ำแล้วก็เป็นการเขาบอกว่าเป็นการติดเกมมากจนเกินไปนะคะจนไม่กลับบ้านหรือไม่ก็อยากวอนให้ผู้ปกครองเนี่ยดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
อืม อ้าว
หากว่าหนีออกมาเล่นเกมเนี่ยก็เกรงว่าจะเกิดอันตราย นอกจากนี้ยังฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนด้วยค่ะ ให้ช่วยตรวจตราในจุดที่เปลี่ยว และก็มีการเสี่ยงต่อการอาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ที่เล่นเกมด้วย จนไม่คำนึงถึงภัยที่แฝงมาในรูปแบบต่างๆอีกด้วยนะคะ ส่วนผู้ประกอบการชายหาดพัทยาก็พากันยิ้มเลยค่ะเพราะว่ากระแสเกม
อืม
Pokemon นะคะทำให้บรรยากาศคึกคัก และก็ยังทำให้มียอดขายที่ดีขึ้น
ฮะ
มีลูกค้าเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยคุณวรวุฒิบัวรกตนะคะอายุ ยี่สิบเก้า ปีพ่อค้าไก่ปิ้ง ลูกชิ้นปิ้ง
อ่าฮะ
ภายในซอย
อ๋อ
แปด ค่ะ ถนนเลียบชายหาดพัทยากล่าวว่าคนเนี่ยจะทยอยมาเล่นเกม Pokemon บริเวณนี้อย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา สี่ทุ่มไม่ดึกเหรอ
อ่าฮะ
ไปจน
เป็นต้นไปเนี่ยนะ
เออ
นี่สี่ทุ่มก็ดึกแล้วนะคุณ
ควรนอนนะคะ เออเมื่อเล่นเกมหิวเนี่ย
เออ
ก็หาอะไรกินไง
เออดีเนาะ
ทำให้ขายของได้มากขึ้น
เออ
พอมีเกมนี้ขึ้นมาเนี่ยลูกค้าเพิ่มขึ้นมากประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
เอออย่างนี้พ่อค้าไก่ปิ้งชอบเลย
ชอบเลยด้านพนักงานร้านค็อกเทลบาร์ค่ะ ที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชนะคะ ก็บอกด้วยว่ามีที่ร้านเนี่ยมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะจนโต๊ะเต็มทั้งหมด แตกต่างจากเมื่อก่อนที่ยังไม่มีกระแส Pokemon ค่ะ ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ นอกจากจะนั่งพักผ่อนแล้วก็เก็บไอเทม Pokemon ได้ด้วยนะ